แล้วนี่คือสมรภูมิอีสานใต้ส่วนสมรภูมิ ฝั่งตะวันออกคือฝั่งบูรพามีภาพออกมานะครับเอาจุดหนองจานก่อนนะครับบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนี่คือภาพปฏิบัติการของบูรพาพยัคฆ์กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่2รักษาพระองค์ บูรพาพยัคฆ์เปิดยุทธการบ้านหนองจานแล้วบอกว่าแผ่นดินไทยผืนนี้ขอพลีชีพแลกไว้ หลังจากนั้นนะฮะ เห็นว่าทางฝั่งเขมร ต้านทานอย่างหนัก จึงมีสั่งการให้ใช้โดรนบินเข้าทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายพร้อมกับให้ทหารไทยเข้าประจันบาน ตะลุยเข้าไปตามแนวคูเลตเลย แนวคูเลตนะครับ ในพื้นที่บ้านหนองจานที่เขมรทำเป็นล่ำเป็นสันเลยบนแผ่นดินไทย ย่ำยีแผ่นดินไทยขนาดไหนแล้วสุดท้ายบูรพาพยัคฆ์นำผืนดินตรงนี้กลับคืนมาได้แต่ก็ต้องแลกด้วย5วีรบุรุษ พลตรีพรศักดิ์เอี่ยมสะอาด พลตรีพงศกรนาคทองดี ร้อยตรีธนพัฒน์นันทวงศ์ร้อยตรีปฏิพัฒน์สอนประดิษฐ์ร้อยตรีทิวตะวันพลเยี่ยม ยศทั้งหมดคือยศที่ได้รับพระราชทาน หลังจากที่ สละชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนะฮะ
ค่ะจากหนองจานมาดูตรงหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้วนะคะจุดนี้ก็สามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้เช่นเดียวกันค่ะ อยู่ตรงจุดที่วางตู้คอนเทนเนอร์กั้นถนนแล้วก็แนวลวดหนามเอาไว้ทหารไทยไปปักธงชาติตรงนั้นนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยด้วยความเสียสละเลือดเนื้อหยาดเหงื่อแรงกายจากทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่1จึงสามารถทวงคืนพื้นที่บ้านหนองยาแก้วได้สำเร็จธงชาติไทยไปปักเอาไว้ตรงจุดที่มีการกั้นตู้คอนเทนเนอร์ตรงบ้านหนองยาแก้วฝั่งประเทศไทยอะค่ะคุณผู้ชมเพื่อแสดงเขตพื้นที่ชัดเจนเลยว่าตรงนี้ทหารไทยเข้าควบคุมได้แล้ว
และนอกจากนี้กองกำลังบูรพาก็เข้าไปสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนที่บ้านหนองย่าแก้วนะครับให้กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์หรือว่าทหารเสือราชินีดูแลพื้นที่หนองย่าแก้วโดยการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบกันแล้วก็มีพันเอกณัฐวุฒิสมพงษ์ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ก็ลงพื้นที่นะครับไปสร้างขวัญกำลังใจมอบของอุปโภคบริโภคให้กับกำลังพลและก็แนวทางในการปฏิบัติด้วยหากมีสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น
ทหารเสือราชินีร21เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเสือดำที่ปกป้องดวงใจสีม่วงวันนี้เข้ามาปกป้องพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะฮะแล้วหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศชก12เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ประสานกับชุด EOD เข้าไปเคลียร์พื้นที่เลยภาพที่เห็นนี่คือเอา EOD ไปเคลียร์นะครับแล้วก็จัดชุดคุ้มกันช่างรังวัดจากที่ดินจังหวัดสระแก้ว เข้าไปรังวัดที่ดินให้กับ แม่จิดาภาสิทธิผล 48 ไร่กับคุณภาวดีศรีสุนทร 40 ไร่ เป็นเจ้าของที่ดินที่ไม่เคยได้เข้าไปใช้ประโยชน์ในแผ่นดินของตัวเองเลย วันนี้ทหารไทยจัดให้ยึดแผ่นดินกลับมาได้เอาทหารช่างเคลียร์กับระเบิดเสร็จปั๊บแล้วก็พาเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินเข้าไปวัดเพิ่มนะฮะสำรวจปักหมุดเสร็จแล้ว2รายมันยังมีบางส่วนที่ยังอยู่ในพื้นที่อันตรายนะครับเพราะยังสงสัยว่าอาจจะมีทุ่นระเบิดของเขมรอยู่ก็ปักเท่าที่ปักได้รังวัดเท่าที่ทำได้ไปก่อนแล้วก็จะได้ค่อยๆทยอยคืนพื้นที่ ให้กับคนไทยฮะ แล้วมันมีภาพภาพหนึ่งถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้กับปฏิบัติการของทหารไทย เรื่องที่เราเข้าไปปัก ธงตรงบริเวณบ้านคลองแผง ตาพระยาแล้ว ทหารเขมรลอบเข้ามาปลดธงชาติไทย หยามเกียรติขนาดไหนนี่คือภาพที่ปลดธงไทยนะฮะแล้วก็เอาธงเขมรปักแทน ล่าสุด Facebook ครูหนุ่มสนิโรธเผยคลิปทหารไทยนะครับบอกเล่าความจริงว่าภาพนี้เกิดขึ้นจริงไหมจริงเขมรลอบเข้ามาปลดธงชาติไทยออก แล้วก็ปักธงเขมรแทนแต่เข้ามาปักแป๊บเดียวไม่รู้ทำเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าพอปักปั๊บเราเอาโดรนบินตรวจอยู่ข้างบนอยู่แล้วเห็นว่าเขมรมันทำอะไรก็จัดลูกปืนคอชุดใหญ่ยิงถล่มปูพรมเข้าไปพวกนี้หางจุกตูดเลยแล้วเราก็เข้าไปปักธงชาติไทยอีกรอบหนึ่งพร้อมกับตรึงกำลังถามว่าทำไมไม่ตรึงกำลังตั้งแต่แรกเพราะมันเป็นพื้นที่ราบและพื้นที่โล่ง เขมรยิง BM 21 อัดมาตลอดเวลา
ก็อันตราย
ก็เลยต้องให้ทหารไทยปักแล้วก็ถอนกำลังมาจัดแนวรบกันใหม่พอเจอเขมรปลดธงพับเราก็อัดยับเลย
Mark เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ถอนกลับมา อยู่แนวขั้นของเราเตรียมที่จะจ่อเข้าไปใหม่พอเราถอนกลับมาปุ๊บอย่างที่อาจารย์ว่า มันก็จะมี วันที่9มาปลดธงเราใช่ไหมฮะ วันที่9ปลดธงแล้วระหว่างที่เขาปลดธงอ่ะเราก็บินโดรนตรวจอยู่แล้ว เรามีโดรนต่างๆที่จัดหามาแล้วก็ได้รับการหนุนมาเนี่ยเราก็จะเห็น การปฏิบัติของเขาแล้วก็เราก็จะตามไปว่ามันเข้าบ้านหลังไหน ตรงไหนแล้วเราก็จะใช้ คอและปอยิงก็เรียบร้อยครับชุดนั้นทีมปลดธงได้แป๊บเดียวครับจริงๆแล้วที่เราเห็นนะครับแต่ความจริงแล้วเราเฝ้าตรวจอยู่เราเฝ้ามองอยู่ ล่อให้เขากลับเข้าไปอยู่ในที่ลงทุนของเขาแล้วเราก็อัด ลงไปก็
เรียบร้อยฮะเข้ามาทำคอนเทนต์ได้แป๊บเดียวเจอลูกปืนคอของเราปืนครกของไทยของเสียมเนี่ยจัดให้ก็แตกกระเจิงกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเกิดขึ้นจริงแต่สุดท้ายเราก็เข้าไปสถาปนาความมั่นคงและอธิปไตยเหนือแผ่นดินตรงนี้ได้
คุณผู้ชมคะตรงแยกที่เป็นสามแยกตรงบ้านหนองจานหนองยาแก้วอะค่ะขออภัยบ้านหนองจาน ถูกตั้งชื่อแยกใหม่นะคะคุณผู้ชมเป็นแยกที่ชื่อว่าสามแยกเอี่ยมสะอาด เป็นนามสกุลของนายทหารที่พลีชีพในสมรภูมิตรงนี้นายแรกเลยค่ะจ่าสิบเอกพรศักดิ์เอี่ยมสะอาดสังกัดร2 1001 รอค่ายจักรพงศ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ล่าสุดป้ายแยกถูกนำไปติดตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วคุณสำอางแม่ของจ่าพรศักดิ์บอกว่าเห็นข่าวแล้วก็ยังพูดคุยกันในบ้านอยู่เลยว่าก็ยังดีเนาะที่คนที่หนองจานสระแก้วยังไม่ลืมเขาภูมิใจในตัวเขาเพราะว่าเขาทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดแล้วจริงๆ
ก็เลยบอกว่าก็ยังดีเนาะที่คนที่บ้านหนองจานก็ยังไม่ลืมเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับใจเนาะแม่เนาะ
ก็ภูมิใจในตัวเขาอยู่เขาทำได้สุดยอดของเขาแล้ว
ครับ อืมได้บอกไหม
เขาก็น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละเขาก็น่าภูมิใจในตัวเขาแหละ
ครับ
เขาเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่มันเขาจะสื่อก็คือสื่อได้กับลูกเขาอย่างเดียวไงเขา
จากภูเขาเหรอ
ใช่
ภูเขาเล่าว่าไงบ้างแม่
บางทีเขาก็บอกพ่อเอาไงเนี่ย อะไรเงี้ยเขาจะคุยไป
เหรอแม่
ตามเรื่องเขาแหละก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
อืม
อยู่ได้
อืม
กลัวเขาเป็นห่วงไง
ครับ
ก็พี่เขาก็ยังคุยอยู่
คุยว่าไงบ้างแม่
พี่แดงก็บอกว่าเราจะมีโอกาสได้ไปกันไหมเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะเงียบกันสักทีอะไรเงี้ย
อืม อืม
อยากไปดูไปเห็นอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวป้ายที่มีสระอะเกินมาค่ะเดี๋ยวจะมีการแก้ไขนะคะให้ตรงกับนามสกุลของจ่าพรศักดิ์ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับต้องจับตาดู ทุกวินาทีเพราะก็ยังไว้ใจไม่ได้และสละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีนี่คือคำปฏิญาณของทหารไทย